เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอออย่างนี้ดิ
โอ้ยได้อยู่วะ
เย้
รีเฟกโควิด
แอคเลยอ่ะ
<laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับจัสคายนะครับ วันนี้มาเล่นห้องบอมสไนโนนิดเดียวครับไม่โนคารุแล้วผม ไปหนึ่งตัวครับ เราหยิบมากับบาร์ทองนะครับผม รอบนี้มาทำคลิปพร้อมกับไอ้นิวนะครับ เอ็ม สี่ ซาบิเนาะ ไม่ได้สุ่มบาร์มานานแล้ว บาร์มันเป็นอะไรที่เสียงดังเนาะผมก็เลย เลี่ยงๆสุ่มช่วงนี้เพราะว่าลองโควิดผมยังไม่หายนะครับผม ท้ายเนินท้ายเนิน เออเกิดเรา อ๋ออ๋อก็ว่าทำไมวิ่งเร็วถือ เอ จี บี มา
ใช่เหรอ
เออ เอ จี บี
อ๋อห้องมันไม่โนด้วย
แต่ห้องมันไม่โนไงเออ
ปล่อยมันเล่นไปแต่แต่อย่าฟันก็พอ
มายิงกันต่อเลย โอเคฮะตายครับผม เมื่อกี้เขาวิ่ง เอ จี บี มา ผมไม่ได้เปิดจุด A จุด ไม่ได้
เออกำลังไป
ไม่ได้เปิดจุด A จุด B อะเมื่อกี้ไปกดพูดทำไมวะ
ไปไหนหมดแล้วอ่ะตายหมดแล้วเหรอ
แยกแยกไม่ออก
ตัวนี้ฟรีตัวนี้ฟรี
ฟรีปะ
หรือเปล่า เฮ้ยหายไปไหนในตัวเนี้ย
กว้างปะ
ไม่มีนะวิ่งผ่านมาแล้วอ่ะ
กูโดนยิงเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะหาดูไม่ต้องละเพื่อนยิงแล้ว
เอออยู่เชื่อม เมื่อกี้ก็โดนยิงมาตกใจเลย มา ต้นเกมเล่นคาครับก็เลยไม่ได้อัด มันยิงไปแถวครับ แค่ข้างถังแก๊สครับประมาณนั้น
เฮ้ยกว้าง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 เยอะกว้างเยอะ
กำลังยิงไป
เออสุ่มสุ่มสุ่มกว้างสุ่มกว้างให้หน่อย
เชื่อมขึ้นปะน่ะ
ยัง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  แต่เพื่อนบอกอยู่บีหมดเลย มาแล้วเชื่อมาแล้วเชื่อมาแล้ว
โอเคครับ โผผมมา
ระเบียงระเบียงระเบียงสุ่มได้ป่ะระเบียง ระเบียงหน่อย ไม่เอาบาร์คอมาเล่นเหรอหรือว่าไม่ได้เอามา
โอ้โหหันไปทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานำมาเยอะแล้ว
เข้า เข้าสองทางเลยไหม
มีเวลามีเวลา
เออแต่ถ้ามันจบเร็วไปมันก็จะ น่าเบื่อนิดนึงครับโอ เคยิงขึ้นเชื่อมครับผม จุดคลาสสิกยังไงต้องยิงวิ่งผ่านครับอยู่ที่ว่าจะยิงโดนไหมแค่นั้นแหละ ไม่โดนเลยเว้ย
อยู่กองใหญ่กองใหญ่สุ่มได้ปะสุ่มกองใหญ่ให้หน่อย
กำลังสุ่มไป เชื่อมอ่ะ เชื่อมไปหนึ่งครับ ผมไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยคือผมสุ่มมั่วเลยตอนนี้
น่าจะอยู่เกิดเอ้ยอยู่ทะเลอยู่ทะเล สุ่มทะเลได้ปะ
ทะเลเลยเหรอ
ใช่ใช่อยู่แถวทะเล ตอนนี้ไปไหนแล้ววะเอออยู่ทะเลอยู่ทะเลเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ลงเบียง
เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ไม่ต้องแล้ว
ก็ สุ่มประมาณนี้ครับ เรา คือผมก็ไม่ได้สุ่มอะไรขนาดนั้นเป็นการกะประมาณครับสุ่มบาร์มันก็ประมาณนี้แหละไม่ได้แบบ มีจุดตายตัวขนาดนั้น คือมันสุ่มไม่โดนเหรอวะหรือว่าสุ่มไม่ตายวะ ตรงไหนเข้าบอกด้วยนะ
ได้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 
เพราะว่าสุ่มบาร์เสียงมันดังครับ ผมยิงไม่ตายหรือว่าอะไร เสียงโกปะ โอเคครับตายครับคุณไผ่โดนยิงไปแล้วผม อันนี้ไปทางรถยาวนะผม
เอ้ยท้ายเนินท้ายเนิน วิ่งเกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว
ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอตอนนี้มันอยู่ตรงแถวรถอ่ะแคบเกิดแถวรถอ่ะ
แต่รถยังมีโอกาสลุ้นอยู่ครับ
สุ่มได้ปะ อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถตัวเดียว
โอเค
วิ่งไปแคบเกิดมาแล้ว อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
<coughs> ยิงตามไปไม่ทันเลย <laughs> ยิงไม่โดน แปดต่อหนึ่งอ่ะ
มันทะลุถึงอยู่ใช่ปะ
มันเหมือนมีสุดระยะของมันอะ
อ๋อ ใส่นี่ดิระยะยิงเพิ่มดิช่วยปะวะ
ไม่ช่วยไม่ช่วย
มันมันช่วยปะไม่ช่วยใช่ปะ
ไม่ช่วย ยิงกันไปต่อครับผม
เอ้ยแคบเกิดแคบเอ้ยไม่ใช่ดิแคบบีแคบบีวิ่งมาแล้วท้าย ท้ายสามท้ายสาม เนินเนินเกิดเรา เนินเกิดเรา
หันเป้าตามไม่ทันวะ
เออไม่เป็นไรมึงตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วมันดันเข้ามา
เฮ้ย
รีเฟกโควิดแต่เฮียมันหันได้ไม่เหมือนก่อนนะเกิดเราตัวเกิดเราตัว
รอต้องรอต้องรอ
หลังเข้า สวยครับผมเอ้ยดีแล้วครับ
แบงค์เอาหน่อยดี
ประมาณนี้แหละจะได้แบบ เกมยาวขึ้นหน่อยครับ โหเราแบบไม่ได้ช็อตเลยนะเอาตรงๆ ผมไม่รู้ว่าผมยิงไม่โดนหรือว่ายิงไม่ตายเดี๋ยวผมแยกไม่ออกมากตอนนี้
ไอ้สไลด์บีขึ้นมาแล้ว เชื่อมเชื่อมเกิดเรา
เชื่อมเชื่อม
เชื่อมเราเชื่อมเรา อยู่อยู่เชื่อมเราเชื่อมเรามันยังไม่ลงเกิดเรา บนหัวมึงอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้วะยิงไม่โดนเลย
<laughs>
ปวดหัวเลยแหละเสียงมันดังมากเลย
เฮ้ยทำไมกูยิงไม่ค่อยโดนเลยวะ ติดลบสองวะเนี่ย
หวนคืนใหม่เลยแบบเหมือนหัดเล่นใหม่เลยทุกคน โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเปิดจุด A จุด B กันถ้างั้น แป๊บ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 
เฮ้ยหน้าไม้ปะน่ะ
หน้าไม้
อุ้ยอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน อยู่ที่วางเอเฮ้ยเฮ้ยบีเฮียมาได้ไง ท้ายบีเกิดเรา เฮ้ยทำไมหลุดอ่ะ
ไม่มีใครดูท้าย
ไม่มีใครดูท้ายบีหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราต้องดูท้ายบีแล้ว มีคนมีมีดอะมันเข้ามาหล่อยเราได้อยู่แล้ว
อยู่กับสกาเลตได้อยู่ ก็เฮียแล้ว
ตายตายหมดแล้วสู้ๆอยู่ยาวอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้มาแคบหรอ
แค่มันไม่มาแล้ว
ท้ายกับยาวเลย
แคบแคบ ไม่ไม่ไม่ข้างข้างเกิดเราดิแคบเกิดเราดิ อยู่ยาวนะ ไอสัตว์มาทางไหนบ้างวะเนี่ย
สองทางนะ
สองทางเลยเหรอ แคบเกิดเราไม่น่ามีมั้ง
ไม่ตัวนั้นมันก็วิ่งเล่นอยู่มั้ง
เออ
เนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เอออย่างนี้ดิ
โอ้ยได้อยู่วะ
เย้
รีเฟกโควิด
แอคเลยอ่ะ
<laughs> เอาไปตัดขึ้นปกคลิปเลย <laughs> เอาไปตัดขึ้นไฮไลท์คลิป เพราะว่า บี เข้าวะ เขาชอบดันเข้า บี ครับ
เนินเนินเนิน
ตายไปหนึ่ง
สุ่มได้ปะ
เกิดเราเข้าเกิดเราเข้า
เกิดเราเหรอ เฮ้ย มาไวจังเฮ้ยเชื่อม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 
เชื่อมเกิดเราแล้วเกิดเราแล้ว ไม่ไม่คนดู บี ในเกิดกับยาวโก
แป๊บนึงเพื่อน
ปราบสักตัวสักตัวสักตัว <laughs> อย่าโลกดิอย่าโลกดิ
โดนไอ้เหี้ย กดสามหนึ่งไม่ได้
<laughs>
เออกูจับสามหนึ่งไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าจะเปิดจุด A จุด B ก็ไม่ได้เปิด สุ่มแบบสัญชาตญาณมาเลยตอนนี้
โอ้โห ฟางฟาง แม่
สโคปไม่ขึ้นครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดจุด A จุด B กัน ปิดไว้นานแล้วครับไม่ได้ใช้ เออไปน่าจะสุ่มง่ายขึ้นหน่อย ทะเลปะ เชื่อมนะ กดจะลงไปนอนก็ลงไปนอนนะ แบบแม่งวาไวเกิน
<laughs>
บีเข้า บีมาแล้ว
บีมาแล้วเหรอ
เกิดเราว่าเข้ายาวว่าเข้า เพื่อนเราไม่เปิดไมค์บอกเลย
พยายามอยู่ ใช่ป่ะทั้งหมดเนี้ยทีนี้
<laughs> กันยากอะเพื่อนเราตายไม่บอกจุดสักคนนะเหมือนเล่นอยู่สองคนนะ
<laughs> เพื่อนเราตายไม่บอกจุดกัน
ถ้าถ้ามันไม่บอกจุดมันเล่นยากนะ
ใช่ใช่มันเล่นยาก ไอ้แต่พอได้อยู่เว้ย เมื่อกี้ยิงได้ไปสองคิว เฮ้ยโกโกสุ่มนี้สุ่มนี้ แตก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  ท้ายยังไม่มานะกว้างก็ไม่มา
เชื่อมเนี้ย
ทางในโกสุ่มให้หน่อยเพื่อน เพื่อนเพื่อนสุ่มโกให้หน่อยไม่ต้องแล้วกูแตก
ไหนวะ
มันอยู่ในโกอยู่ในโกอยู่ในโกสุ่มมันสุ่มมัน
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สุ่มในโกเลย ใครมีบาร์อยู่ในโกอยู่ในโก
หลังเข้าเอ้ยไทยพีออกแล้ว
แตกแล้วใช่เหรอท้ายบีท้ายบีออกแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้ ออกแล้วกูตายแล้วนะ
ท้ายบีท้ายบีเพื่อนวางเอนะ
โอ้โหได้ช็อตเดียวครับตอนนี้ยังยิงไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะดูก่อน
ปีปะ
เพื่อนสุ่ม ไม่ต้องแล้ว ตัวนี้ไม่รู้อ่ะอยู่ไหนน่าจะอยู่แถวแถวบีละมั้ง
ปีแหละ
น่าจะบีแหละเอออยู่กว้างกว้างสุ่มกว้างได้ปะเอามึงตายแล้วนี่หว่า
กูตายแล้วโดนหลอยเมื่อกี้โดนยิงต่อหน้าเลยแม่งโผล่มาแป๊บเลย
<laughs>
ต้องระวังเองแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเพื่อนตายแล้วไม่ค่อยบอกกัน
อยู่แคบอยู่แคบ แคบมาเต็มเลยเชื่อมเชื่อมวางบีวางบีเชื่อมแล้ว ก็มีที่วางบีด้วย ที่วางบีที่วางบี สุ่มได้ป่ะที่วางบีอ่ะ
วางบี
ขึ้นระเบียงแล้วขึ้นระเบียงระเบียง โอ้โหเพื่อนเพื่อนกู
ยาวเข้ามา
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย สองลุมหนึ่งระเบียงเขมระเบียง <laughs>
ไหลตัวเกิน
เรากันไม่ได้อ่ะ
ก็ใช่ มันไม่มีใครบอกจุดด้วยมันเงียบกัน
เรากันไม่ค่อยได้
มึงบอกคนเดียวไม่ไหวหรอก
เอ้ยเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเพื่อนเอง กูบอกจุดเพื่อนเอง แป๊บนึงเปิดมองแป๊บ
วิ่งไวมากเลยครับตัดเชือกไปหลายตัวเลย มีโอกาสอยู่ทางเชื่อมนะครับเนี่ย
บีเลยก็ได้ เพื่อนวางบีนะ
โอ้ท้ายบี กว้าง โหพอ พอซาวการ์ดมันพังเสียงมันจมกันไปหมดเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้โห เชี่ยเดียว
วางบีที่วางบี ไอ้เหี้ยเอ้ยเป้ามึงก็ตรงเกินในปืนเนี่ย
มึงน่าจะ no scope โดนนะไม่โดนเฉยเลยเมื่อกี้
เออ no scope ไม่โดนเฉยเลยโดน nerf ปะวะ สงสัยโดน
อาจจะ
nerf แน่เลย
เออ
เดี๋ยวคิดเองวะ
ทำไมผมยิงไม่โดนเลยวะเออต้องไปหัดตุ่มบาร์ใหม่แล้วมั้ง ยาวยาว
ที่วางบีที่วางบี ต้องเอาบี
เฮ้ย
เชื่อมเชื่อมเราละ
ไอ้เหี้ยไม่โดนเฉยอะไรวะ
เชื่อมเรา
อ๋อ มาแล้ว
แบงค์สู้ๆแบงค์
โอ้โห กระโดดยิง กระโดดกระโดดมาปั๊บเม็ดเดียวเลย
เราเล่นกันไม่ได้เว้ย
ยิงไม่ออกเลย ขอสักตัวดิเออ ยิงตัวยิงอันนี้เข้าไปได้แล้วครับ
มีตัวหนึ่ง วิ่งมา
ไปหน้าจุ่มถลายไปถลายไป ไหลไปไหลไป ไหลไป โดนไปตัวเดียวครับผมเขามี เอ จี บี
กองใหญ่กองใหญ่
โอเคครับตายไป แคบเมื่อกี้อยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน น่าอยู่เกิดหมดเลย ในในโกในโก
วิ่งโกเหรอ
โกโก อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวฟรีฟรีเหรอไม่เห็นมีเลย
ปี นี่ไงเพื่อนเราไปยิงแล้วเหรอ
โอ้จบแล้ว
โอเคครับผมก็มาสุ่มบาร์คร่าวๆประมาณนี้แล้วไม่ได้สุ่มนานมากแล้ว แบบไม่ไหววะ <laughs> ตอนนี้ก็ปวดหัวมากเลย เสียงมันดังมากเลยครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไปซับช่องไอดิวด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ